ตรงนี้สเลอนะผมสอนไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ลงโด นะครับ พอเข้าใจไหมครับ สวัสดีครับ พบเจอกันกับครูตั๋วอีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอในบทเพลงเดือนเพ็ญอีกสักรอบนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราจาก อี พี ที่แล้วก็คือการเล่นแบบใส่เติมเบสใช่ไหมครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ มีเกิดปัญหาอีกแล้วนะครับก็คือนะครับ บางคนบางท่านนะครับอยากจะอ่านแท็บไปด้วยนะครับอ่ะก็ไม่ว่ากันนะครับบางคนอาจจะอาจจะไม่ชำนาญโน้ตนะครับอาจจะเริ่มเพิ่งหัดอ่านโน้ตแต่ว่าอยากจะเล่นเพลงนี้แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการฝึกผ่านเพลงแล้วก็ เป็นการอ่านโน้ตไปด้วยก็ได้นะครับอ่ะมาดูครับว่าโน้ตในเพลงนี้แล้วก็แท็บในเพลงนี้เล่นยังไงครับอ่ะมาดูครับ ตามโน้ตนะครับ ดูห้องแรกนะตรงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือต้องอ่านให้ตรงโน้ตนะครับโน้ตกับแท็บไม่ตรงกันบรรทัดบนกับบรรทัดล่างนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่า พอฟังได้ไหมครับ พอฟังออกไหม อ่า จุดประสงค์ของแท็บนะครับย้ำอีกทีหนึ่งจุดประสงค์ของแท็บคือทำให้เรารู้จักว่าโน้ตตรงไหนอยู่ช่องไหนนะครับจะบอกช่องนะครับเช่นตัวเนี้ยซอนตัวนี้ก็คือสายเปล่าช่องสามนะครับโดก็คือสาย หนึ่งอ่าสายสองนิ้วหนึ่งช่อง สองนะครับเห็นไหมครับถ้าสายเปล่าจะเขียนเป็นเลขศูนย์นะครับถ้าสายสามก็จะเขียนเป็นช่องสามนะครับจะบอกช่องเนาะ เวลาอ่านก็เส้นที่หนึ่งเส้นตรงนี้นะครับก็คือสายหนึ่งสายสองไล่ลงมาสายสามสายสี่สายห้าสายหกนะครับสายหนึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับเสียงสูงแล้วก็สายต่ำสายหกจะอยู่ด้านล่างอ่า ตามนี้นะครับ อ่าทีนี้มาลองดูนะครับ เรามาลองเล่นพร้อมกันนะ บางคน อ่านโน้ตไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาอ่านแท็บประกอบไปด้วยนะครับอ่ามาดูครับ ห้องแรกครับห้องหนึ่งห้องสองเนาะห้องหนึ่งห้องสองนับมาดีๆ อ่าตัวทีครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับห้องหนึ่งกับห้องสองมาถึงห้องที่สามจังหวะที่หนึ่งตรงนี้นะครับอีกรอบนึงครับ ต่อไป ตรงนี้นะครับบางคน อย่างนี้ได้ไม่ได้นะครับแต่ว่า จังหวะโน้ตนะครับโน้ตมันจะหายไปโน้ตตัวเบสตัวนี้นะ ถ้าเราเล่นอย่างนั้นนะครับโน้ตตัวเบสจะหายไปมันไม่ครบจังหวะเราต้องเปลี่ยน position เป็น เป็นนิ้วสามกับนิ้วสองครับอย่างนี้ อ่าสามกับนิ้วสองตัวนี้นะซอนตรงนี้นะครับแล้วก็ เห็นไหมครับเลมีใช้นิ้วสี่ ยืดนะครับอีกรอบหนึ่งซอนมี ซอนนิ้วสามนิ้วสี่ยืดนะครับอีกรอบหนึ่งซอนก็คือนิ้วบนนิ้วสองนะครับเล เห็นไหมครับ เหยียดแล้วก็ลงมี แล้วก็ ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับก็คือโดกับมีเฉยๆแล้วก็ซอนกับที ห้องห้านะครับ สองโน้ตนะตัวนี้นะ ตรงตรงนี้ครับ แล้วก็ลงโด นะครับอ่ามาจากห้องห้าใหม่ห้องห้า เลกับซอน ห้องหกครับกด เอ ไม่ลงมาเลยนะครับ ห้องนี้ F นะครับห้องแปด อ่าห้องเจ็ด นะครับ ตรงนี้เสลอนะผมสอนไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ลงโด นะครับ พอเข้าใจไหมครับ ลองฝึกจากช้าๆก่อนเนาะ ลองฝึกจากช้าๆกันนะครับถ้าไม่ได้ยังไงนะครับเหนือบากกว่าแรงยังไงนะครับก็กลับไปย้อนดูอีกทีนะครับ หรือว่าเปิดโน้ตแล้วก็ capture หน้าจอแล้วก็ค่อยแกะไปทีละนิดทีละนิดก็ได้นะครับตรงไหนที่มันยากนะครับนิ้วมันยากเช่นห้องที่หนึ่ง สอง สามนะครับห้องสาม E F อย่างเงี้ยนะครับ แล้วกดฟอร์มคอร์ดไว้ แล้วก็ ซ้อมอยู่อย่างนั้นนะครับ ค่อยไปนะครับพอได้แล้ว นะครับก็ซ้อมอีก เห็นไหมครับจนกว่าจะได้นะครับจนกว่าจะชินนิ้วนะครับแล้วก็ปรับใหม่ นะครับตรงนี้ไม่ได้ก็ ย้ำครับเป็นการย้ำ ฉีกนิ้วออกมา นะครับตรงไหนง่ายก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับตรงไหนง่ายก็ ฝึกสบายนะครับต่อไปห้องห้าก็ยากไหมห้องห้า ยากไหมตรงนี้ ถ้ายากก็ย้ำห้องห้าครับ เห็นไหมครับ ต่อไปห้องหกยากไหมไม่ยากก็ F ตรงนี้ยากไหมห้องเจ็ดนะครับถ้ายากก็เจ็ดก่อน ตรงนี้ยากก็ ย้ำอยู่งั้นนะครับต่อไป ตรงนี้ไหมยากไหม ตาตือดาดึงกดไว้ก่อน ค่อยเขี่ยนะครับ แล้วก็ลงดู อ่า หวังว่านะครับผมหวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับถ้าเกิดปัญหาอะไรนะครับเช่นเคยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมมาตอบแล้วก็มาไขปัญหาแล้วก็พาฝึกนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจเนาะนิ้วที่ผมเอามาให้เล่นนะครับเป็นการ ผสมระหว่างนิ้ว fingerstyle กับ โน้ตทางคลาสสิกนะครับเอามาเรียบเรียงผสมกันนะครับ นะครับมันก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะครับเป็นเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเรานะครับบางคนอาจจะว่าการเกาผสมคอร์ดก็ได้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับแล้วก็ให้เราซ้อมช้าๆซ้อมบ่อยๆนะครับแล้วซ้อมทุกวัน ได้ไม่ได้ก็ซ้อมไปทีละห้องก็ได้นะครับจะอ่านโน้ตจะอ่าน Tap ก็แล้วแต่นะครับแต่ทุกวันก็ให้ตัวเองได้ซ้อมนะครับทำความเข้าใจกับโน้ตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงให้มาเล่นเรื่อยๆแล้วกันนะก็แบบฝึกอ่านโน้ตให้มาเล่นเรื่อยๆแล้วกันนะครับสื่อการเรียนเรานะครับ วันนี้ครูตั๋วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับ อี พี หน้า จะเป็นอะไรนั้นนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็เดี๋ยวผมทยอยตอบนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ